เดินตนเด็ด่ะไปให้เดินตาเด็ดนะฮะโอ้โหสวัสดีค่ะสวัสรับชื่ออะไรครับโอ้มหแอย่างนี้เรียกน้องอาอยชื่ออะไรครับเดินตาเด็งชื่อโจนโซ โตวาโตโน่แต่จริงจี่หสมศักดิ์มีรูปหน้านะไหมแค่คุณโตโน่นะโตโน่เหมือนกันเลยอีหน่อยคุณโตโนอายุมากขึ้นไเป็นแบบนี้รอมืนอย่างนี้ใช่ไหมกันเดี๋ยวจะให้คุณสมศักดิ์ได้ลองเพลงด้วยกาเป็นตาเขอเราได้แข่งกันหน่อยนะคะใครรักคุณสมศักดิ์นะคะกดหนึ่งสองสามนะคะใครเกียดลงพันกดชักโครกเลยนอ้าวเดี๋ยวให้น้องน้องเด็กสาวคพากันด้วยนะครับผมเขาเิรั่งมือให้น้องน้องยค่ะ